มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดาวมยุรีเปิดใจโดนบูลลี่ เหตุตัดสินใจโมหน้าใหม่ครั้งสุดท้ายในชีวิต ย้อนหลังกลับไปวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาลูกทุ่งสาวชื่อดัง ดาวมยุรีเผย ได้มีการนัดคุณหมอทำศัลยกรรมกราม คาง ตา โดยบอกว่าอาจจะเป็นการศัลยกรรมครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเตรียมตัวทำหน้าอกต่อไปนะคะล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ดาวมยุรีได้ออกมาเปิดใจ โดนบูลลี่หน้าผี พร้อมเผยสาเหตุโมหน้าครั้งใหม่ เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตผ่านทางรายการ คนดังนั่งเคลียร์ บอกว่าจริงๆเราก็สวยอยู่แล้วค่ะ แต่บังเอิญ เวลาดาวออกงานทีไรนานๆที เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ออกงานนะคะมีอยู่ไปออกรายการนึง นักข่าวมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรม ก็โดนดราม่าต่างๆ ก็เลยบอกว่าอาจจะมีการผ่าตัดอีกครั้ง เลยบอกไปว่าเป็นคนทำอะไรแล้วชอบบอก บอกกล่าวมันก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมา ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเธอเองก็โดนบูลลี่ต่างๆนานานะคะ นักร้องอะไรหน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาว มันอ่านแล้วมันรู้สึกเสียใจมากเลยค่ะ หน้าผี หน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาว สารพัดหน้าเลยค่ะตอนนั้นเรายังไม่มีพรบคุ้มครอง เราก็ปล่อยผ่าน จนกระทั่งมากเข้า หนูเชื่อเรื่องของเวรกรรมเนอะ มันคือกรรมของเราส่วนหนึ่ง หนูคิดแต่ว่าแล้วแต่คนจะเชื่อนะคะ เราเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ อดีตชาติเราอาจทำอะไรมา เราเองก็ไม่ทราบค่ะ พอมาชาตินี้รู้สึกว่าแก้ก็ไม่จบสักที ก็เลยเอาธรรมะแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆพอตอนหลังเริ่มปล่อยมากๆ รู้สึกว่ามันจะแรงนะ เริ่มมีพรบคุ้มครองใช่ไหมคะ คุ้มครองพวกมือคีย์บอร์ดทั้งหลายก็คิดอยู่ อาจจะต้องฟ้องร้องบ้างแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณดาวนะคะ คุณดาวสวยอยู่แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ